การควบคุม Depth of Field เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ สมมุติเราถ่ายภาพคนเนี่ยแล้วเราแบบ โฟกัสที่ตาแต่คุมให้ชัดที่ถึงจมูกถึงหูไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าเราถ่ายภาพแล้วเราต้องการแบบให้ฉากหลังชัดแค่นี้ แต่เราดันชัดลึกมากไป หรือเราดันชัดลึกน้อยไป อันนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องควบคุมความชัดลึกให้ได้อย่างที่เราต้องการ จะเห็นว่าปัจจัยที่ควบคุมความชัดลึกเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะควบคุมความชัดลึกจากภาพที่เราเห็นในช่องมองภาพ ถ้าเราขยายภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ความชัดลึกขนาดไหนเนี่ย มันก็จะได้ระดับนั้นนะครับ ไม่มีทางทำได้มากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นจากการถ่ายภาพอีกแล้ว เราสามารถเช็คความชัดลึกของภาพขณะที่เราปรับตั้งค่าการเปิดรับแสงได้ ซึ่งเราจะเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ภาพชัดลึกแค่ไหน ต้องใช้ช่องรับแสงเท่าไหร่ ไม่ต้องถ่ายภาพมาแล้วก็ขยายดูลบถ่ายใหม่ขยายดูลบอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับ ผมแนะนำให้เราตั้งระบบถ่ายภาพนะครับไปที่ A ก่อน ส่วนระบบวัดแสงเนี่ยตั้งไว้ที่ Multi ในกล้อง Sony นะครับ เราสามารถที่จะเช็ค Depth of Field ของภาพการถ่ายจริงได้ โดยการตั้งปุ่ม C นะครับ สักหนึ่งปุ่มเนี่ยทำหน้าที่เป็นปุ่มเช็คความชัดลึกนะครับ ขั้นตอนมีแบบนี้ เข้าไปที่เมนู Display and Auto Review Live View Display ตั้ง Setting Effect นะครับเป็น On การเปิด Setting Effect On นะครับ จะเป็นการเปิดระบบ Preview ของ Live View นะฮะ เวลาเราปรับภาพมืดสว่างเนี่ย กล้องจะแสดงค่าให้เห็นในช่องมองภาพเลยว่าภาพมันมืดสว่างตามช่องรับแสงที่เราปรับ เมื่อเราเปิดช่องรับแสงแคบลงนะครับ กล้องจะแสดง Depth of Field ของภาพที่ได้ใน อี วี เอฟ เลย เพราะกล้องเนี่ยมันจะหรี่ช่องรับแสงไปยังค่าที่เราปรับตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเราไม่ชอบให้กล้องเนี่ยแสดงภาพมืดสว่างตามการปรับนะครับ อยากให้ช่องมองภาพเนี่ยสว่างตลอดเวลาแบบกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เราต้องเข้าไปที่ระบบ Live View Display นะครับ แล้วก็ตั้ง Setting Effect เป็น Off เอาไว้ คราวนี้เนี่ยกล้องจะแสดงภาพที่สว่างตลอดเวลา แล้วก็ช่องรับแสงกว้างสุดตลอดเวลานะครับ จากนั้นเนี่ยเราไปตั้งปุ่ม C ปุ่มใดปุ่มหนึ่งให้เป็นปุ่มเช็คความชัดลึก โดยเข้าไปที่เมนู Custom Operation Custom Key Center Button Aperture Preview พอเราตั้งค่าช่องรับแสงเสร็จนะครับ แล้วกดปุ่มตรงกลางเนี่ยปุ่มโอเคนะครับ ภาพในจอ อี วี เอฟ เนี่ยมันก็จะแสดงความชัดลึกของภาพที่ได้จากช่องรับแสงที่เราตั้งเอาไว้ ก็ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้เองนะครับ ทีนี้เวลาเราจะถ่ายรูปเนี่ย คราวนี้เราสามารถเช็คความชัดลึกของภาพได้แล้วว่าเราถ่ายมาเนี่ยความชัดลึกจะเป็นแค่ไหน โดยดูจากภาพที่เราจะถ่ายจริงๆได้เลยฮะ ก่อนถ่ายรูปด้วย สำหรับกล้อง Fujifilm นะครับ โดยปกติเนี่ยกล้องจะไม่หรี่ช่องรับแสงลงมาแม้ว่าเราจะเปิด Preview ก็ตามนะครับ เราจะต้องตั้งปุ่มใดปุ่มหนึ่งให้เป็นปุ่มเช็คความชัดลึก โดยเข้าไปที่เมนู Setup Button and Dial Setting Function Setting เลือกปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ ให้เป็น Preview Depth of Field เวลาที่เราจะเช็คความชัดลึกนะครับ ให้กดปุ่ม Depth of Field ที่เราตั้งไว้ กล้องก็จะหรี่ช่องรับแสงลงมายังค่าที่เราตั้งนะครับ จะทำให้เห็นช่วงความชัดได้ สามารถหรี่ช่องรับแสงไปมาเพื่อหาว่าความชัดลึกค่าไหนเนี่ยใกล้เคียงกับภาพที่เราต้องการมากที่สุด นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถขยายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อดู Depth of Field ได้ด้วย โดยกดแป้นด้านหลังเพื่อขยายภาพนะครับ แล้วก็ใช้จอยสติ๊กเลื่อนไปยังส่วนต่างๆของภาพเพื่อดู Depth of Field ได้ด้วย
การควบคุมความชัดลึกเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราถ่ายภาพเล่นๆ สนุกๆ ช่วงความชัดอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราซีเรียสมาก แต่ถ้าถ่ายภาพสำคัญนะครับ ถ่ายเป็นงานเนี่ย อันเนี้ยต้องคุมให้อยู่นะครับ ถ้าคุมความชัดลึกไม่ได้เนี่ยอาจจะตกม้าตายได้เลยนะครับ โดน reject งานได้เลย เพราะฉะนั้นต้องคุมให้อยู่นะครับ นี้ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อลองเช็คความชัดลึกแล้ว ปรากฏว่าหรี่ช่องรับแสงแคบสุดแล้วทำยังไงก็แล้ว ความชัดลึกมันไม่ได้ระยะที่เราต้องการเนี่ย อันเนี้ยเราต้องเข้าสู่ระบบการถ่ายคร่อมระยะชัดหรือ Focus Bracketing นะครับ แล้วเอาภาพที่ได้เนี่ยมาเข้าโปรแกรม แล้วมาทำการรวมภาพแล้วรวมระยะชัดเข้าด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น post process ละ